จากเหตุการณ์ฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา ในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทย ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างฉับพลัน ในพื้นที่ สอง อำเภอ ในจังหวัดเชียงราย ได้แก่อำเภอแม่สาย และอำเภอเชียงของค่ะ โดยเฉพาะในตำบลเวียงพางคำ และตำบลแม่สาย ที่มวลน้ำเข้าท่วมตลาดสายลมจอย ชุมชนแม่สาย ชุมชนหัวฝ้าย ชุมชนเหมืองแดง ชุมชนไม้ลุงขน และชุมชนเกาะทราย ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนติดค้างในที่พักอาศัย ไม่สามารถอพยพหรือเคลื่อนย้ายสิ่งของได้ในทันทีค่ะ ขณะที่กองทัพบกด้วยศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กองทัพบก ในฐานะส่วนปฏิบัติการสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐ เมื่อเกิดภัยพิบัติ หรือเหตุฉุกเฉินต่างๆ ตามแผนป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้มอบหมายให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ร่วมกับส่วนราชการฝ่ายปกครอง กู้ภัย และภาคประชาชน ติดตามสถานการณ์และได้เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ โดยตั้งแต่เกิดเหตุอุทกภัย ได้จัดกำลังพลชุดกองร้อยช่วยเหลือประชาชน จากกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด และมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด รวมทั้งกำลังพลจากหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก กองกำลังผาเมือง นำยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกค่ะ อาทิ รถยนต์บรรทุกสูง เรือท้องแบน ลงพื้นที่เร่งอพยพประชาชน ตลอดจนย้ายสิ่งของที่สำคัญต่างๆ ไปยังพื้นที่ปลอดภัย ขณะเดียวกันค่ะ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้นำรถครัวสนามกองทัพบก ออกจากตั้งโรงครัวในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว ที่ทางจังหวัดจัดเตรียมไว้ ณ บริเวณเทศบาลตำบลท่าสาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย พร้อมทั้งช่วยดูแลเสริมปัจจัยสี่ประกอบอาหารให้กับผู้ประสบภัยด้วย ทางนี้ค่ะประชาชนที่ประสบภัยพิบัติเลี้ยงคงติดค้างอยู่ในบ้านเรือน หรือแจ้งจุดต่างๆ สามารถติดต่อสายด่วนกรมป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย โทร หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กองทัพภาคที่ สาม โทร ศูนย์ห้าห้า สองสี่สอง แปดห้าเก้า และศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด โทร ศูนย์ห้าสาม เจ็ดหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์ศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ